ท่านผู้ชมอ่านข่าวนี้ถ้าอ่านแค่พาดหัวนะฮะจะช็อกเหมือนกันพบพระแก๊งค้ายาบ้า
พระ
พระ
ตกใจเลยแต่จริงๆเป็นอำเภอพบพระจังหวัดตากฮะโอ้โล่งใจเลยนะ
เออ อ๋อ โอ้ตกใจหมด
อ๋อ
ตกใจหมดเลยฮะ
เป็นสถานที่เกิดเหตุ
<laughs> ครับซึ่งทางด้านของตำรวจสภ.พบพระนะฮะพร้อมกับตำรวจตระเวนชายแดนรวบตัว5คนฮะเป็นแก๊งนะฮะชาย4หญิง1ซึ่งเอายาบ้าเนี่ยที่จะมาแลกกับรถ1คันเดี๋ยวนี้เขาทำอย่างนี้แล้วนะเอายาบ้า 20,000 เม็ดมาแลกกับรถ1คันและจับกุมฮะ
ไอ้ยังไม่ได้ให้โอ้ไม่ได้อย่างนี้รับเรียแล้ว
อยู่เฉยๆตำรวจ
หูแล้วตำรวจนี่
อย่าขัดขืน
ก็โอ้เอาจนตายเลยนี่กับผมแย่อย่างประเดี๋ยวนี้
อย่าขัดขืนอยู่เฉย
ก็ผมแย่อย่างไร ไปยังหาแบบเต้มันติดนี่ร้อมเลยอ่ะ
อย่าขัดขืนอย่าขัดขืน
ก็คนเหมือนกันก็โอ้ดีๆเลยครับ
อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉย
ไม่มาตีผมไม่อย่างอ่ะ
อยู่เฉยอยู่เฉย
โอ้
ขัดขืนอย่าขัดขืน
ผิดอะไรมาตีผมทำไม ก็มีการนัดแนะกันนี่ฮะโดนล่อซื้อครับยาบ้า 20,000 เม็ดนะเพื่อมาแลกกับรถเก๋ง1คันครับและเป็นจุดแลกยาบ้านะที่บ้านห้วยผักปละบ้านแม่โกนเกณฑ์ที่ตำบลมหาวันครับมันมีหลักฐานมีแชทอะไรก็ตามทั้งหมดฮะตำรวจเลยสามารถรวบตัวได้ทั้ง5คนโดยอย่างที่บอกครับเป็นชาย4หญิง1นะและ5คนนี้ก็แบ่งเป็นคนไทย3และพม่า2ดูฮะเดี๋ยวนี้เนี่ยคือถ้าเกิดหอบเงินสดไปเนี่ยมันอาจจะเรียกว่ายังไงฮะมูลค่ามันต่างกันกับถ้าเอารถเพราะรถไปขายพม่าเนี่ยมูลค่ามันจะสูงขึ้นเยอะ ใช่ไหมฮะดูฮะ 20,000 เม็ดแลกกับรถเก๋ง1คันตำรวจจัดการได้ก่อน